ลูกนี้วันเดอร์โลยส์เบียดเอาชนะได้แล้วให้อาดูความเร็วของทางดาวรุ่งอย่างณัฐวุฒิสุขสุ่มได้เอียงแล้ว 1-0 เลยครับโอ้โหกับครั้งแรกของเขา
วันนี้เนี่ยเป็นตัวจริงและยิงลูกนี้ต้องบอกว่างามหมดเลยงดงามเลยครับ สร้างจังหวะนะครับแล้วปั่นด้วยขวาเนี่ยบอลมันโค้งเข้าหน้าต่างเลยครับ
ต้องว่ามีความนิ่งเลยนะครับ
ครับ
จังหวะที่จบสกอร์เนี่ย
โอ้โหดูจากแต่งบอลเนี่ยเอียงเลยครับเอียงแล้วปั่นลูกนี้นี่สุดปลายมือแล้วครับ
พลิกหนีมา 2 โดนดึงครับวานเดอร์โดนดึงยังไปต่อวานเดอร์ไม่ล้มนะครับวานเดอร์ลากพาขึ้นมาวานเดอร์ตันอยู่แล้วไหลออกขวาแล้วดูแต่งบอลแรกแล้วเพื่อจะยิงขวา 1-0 เลยครับโอ้โห จังหวะลุยมาแบบไม่ยอมล้มของวานเดอร์ลุยส์ออกบอลให้กับอานนท์นะครับ
ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเนี่ยดึงดึงเดี่ยวเดี่ยวแล้วเอาไม่อยู่ครับ ย้อนกลับมาเป็นประตูเลยแล้วกันครับ
เปิดลูกนี้บอลโค้งมาโดนโขกทิ้งออกมาได้ครับยิงสวนตูมเดียวบอลไม่ฉลับเอาเข้าไปเลยครับโอ้โหน่าจะเป็นทศวรรษลิ้มวรรณเสถียรนะครับ
เฮ้ยโอ้โห โอ้โหนี่ไกลมากเลยเนี่ย ไม่โดนครับ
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 ลอดขาครับ
วัฒนา
วิสรุต กีโดใหม่ มีเวลาได้บรรจงมาให้เปลี่ยนท่า
โอ้โห ทำสำเร็จแล้วครับแล้วก็กลายเป็นประตูที่เล่นบอลเท่าไหร่ของทางสรวัตรแต่ว่านี่ครับดิสตองเปิดมาสวยมากแล้วตกในจุดที่เรียวทาโร่ไม่ถึงนะครับอเลฟเองก็ไม่ได้เข้าไปประกบด้วยครับตีเสมอได้สำเร็จครับ True Bangkok United กลับสู่เกมแล้วครับแล้วก็ได้ประตูอย่างรวดเร็วด้วย
ปกกล้านั้นก็พยายามที่จะไปช่วยประคองอากินาโดโมงมาเข้าทางสารวัตรยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ1-0ครับโอ้โหซัดด้วยซ้ายลูกนี้เด็ดขาดเหลือเกินครับสารวัตรเดชมิตร
ได้นำก่อนครับเนี่ยครับบอลตกลงมาโอ้โหสุดๆเหมือนกันนะครับ ไม่ปล่อยให้ตกพื้นเลยครับมันเหมือนจะไปโดนหน้าแข้งด้วยนะครับแต่ว่า สุดท้ายเนี่ยมัน กลายเป็นฮุกลงมาครับ สวยมากครับสามารถเด็ดมิตร
อ้าวดูครับจังหวะของวันเดอร์ลุยส์ครับพลิกมาหนีอภิวัตได้แล้วหนีต่อจริงลูกนี้เรียบร้อยโอ้โห นี่ก็มาคนเดียวครับเสียไปแค่2นาทีครับตีเสมอได้แล้วครับแบงคอกยูไนเต็ดจากวันเดอร์ลุยส์ครับ ลูกนี้อภิวัตแต่พลาดนะครับแล้ววันเดอร์ลุยส์ครับไปหนี คือก็ไม่กล้าจะไปทำฟาวล์ด้วยครับแล้วเบียดก็เบียดไม่ได้ครับเบียดเหลี่ยมสู้วันเดอร์ลุยส์ไม่ได้ครับสุดท้าย พังเสียประตูเลยครับ
ทิ้งลงมาสวยเลยครับปกเกล้าดึงแล้ว ดึงจังหวะแล้วยกลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห 2-1 ครับ โอ้โหสุดยอดครับปกเกล้านั้นลูกนี้มา
โอ้วางมาหลุด2ตัวเลยนะครับแล้วเอาบอล ลงพื้นดีมากครับปกเกล้าลงพื้นเสร็จแล้วพิงด้วยนะครับ ฉัตรมงคลเนี่ยเข้ามาจากด้านหลังพยายามจะแย่งนะครับแต่ว่าเหลี่ยมไม่ได้แล้วนะครับนี่ครับปกเกล้าเอาบอลลงเสร็จปุ๊บ หันหลังเหลี่ยมได้นะครับแล้วฉัตรมงคลไม่กล้าสไลด์จากด้านหลังด้วย
ออกมาทางซ้ายครับวันเดอร์ลุยส์ อุ้ยแล้วแกสับ มีนพนนท์นี่ประคองอยู่แล้วไหลเข้ากลางมาเก็บลงแล้วย้อนกลับมาวิ่งมากดลูกนี้แล้วโอ้โหเรียบร้อยครับ3-0ไปเลยครับโอ้โหดูครับ
โอ้โหสวยสดงดงามเหลือเกินครับประตูนี้ของทศวรรษลิ้มวรรณเสถียรนะครับจังหวะเปิดไปของวันเดอร์หลุยครับแล้วก็ปกเกล้าครับแตะไม้เพื่อนแล้วก็กดเปรี้ยงเดียวด้วยขวาครับโอ้โหบอลเห็นอีกทีหายไปในประตูแล้วนะครับ ยิงคมมากๆครับลูกยิงของทศวรรษครับ
จะมีสูตรอะไรหรือเปล่านะครับเฮเบตตี้เล็งแล้วได้ปั่นโลกเด้ สดๆเลยครับโอ้ 3-0 ครับ
โอ้โหยิงหายวับเข้าไปเลยครับเฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสครับโอ้โหประตูที่13ของเขาในฤดูกาลนี้นะครับ ดูครับดูข้างหลังครับบอลโอ้โหโค้งมาแบบนี้ โค้งแล้ว หักลงมาตรงนี้นี่โอ้โหไปถึงลำบากเลยครับทศพร
คือต้องโฟกัสตั้งแต่กำแพงเลยครับ ซ้ายของเฮเบตตี้ปัดลูกเดียว มาแล้วครับ1-0ครับจากเฮเบตตี้เฟอร์นันเดสยิงทีมเก่าให้บียูขึ้นนำราชบุรีครับ
ยิงแบบหักข้อแล้วเข้าแทบ
โอ้โห ช่องนั้นพอดีครับ
ครับ พอทะลุมาได้นี่โอ้โหยังไงก็ ไปไม่ถึงจริงๆครับกำพล